แต่บอกน้องๆแล้วว่าอีกประมาณสิบนาที
เนี่ย อันนี้
อุ้ยอุ้ย
เราก็จะ เรา refresh ตัวเอง
หนูก็โดนแบนอีก
บอกแล้วว่าสายตาไม่ดี
รู้แล้วเขาก็ที่รู้ว่าเขาฟัง
ก็แก้วน้ำมันโดนแบนอะไร
ไม่ได้ที่ซา
อืม
เป็นคนนอนยาก
แบบชอบอ่ะเป็นน้องๆที่ไม่ต้องห่วงเหมือนคุยแล้วรู้เรื่อง
นอนยาก
อืม
นอนแกล้งด้วยไหม นอนยาก
หนูนอนง่ายมาก
เอาจริงเหรอ
ง่ายด้วย
เนี่ยนอนยาก
เป็นไอเปรี้ยวสอง เป็นไอเปรี้ยวไอเปรี้ยวนอนทุกที่
พลอยไงพลอยพลอยแบบนิ่งปุ๊บหลับ
หลับ
ใช่ อันนี้ก็มาดีดมันืพลอยอะ
อ ม
ประจำ
ดู
โอ้โห
เหรอ
เออก็ใช้ได้อยู่นะ
อืม
เออ
เหมือนเขาจีบกันเลยอะ
อ่ะ
ฮะ
ไม่ทัน
ไลฟ์สด
แบบ
เดี๋ยวถามพี่โม
คู่จิ้นคู่จี
ถูกไหม
พี่อย่าเอาแก้วมามันจะโดนแบน
มันกลัวมันกลัวโดนแบนนี่
แกล้งๆ พี่ไปใส่ซาวเล่น
ก็ไม่เอาดีกว่าอายนิดนึง
โอ้ หลับแล้วนะเ
อืม อืม
ได้เดี๋ยวโทรไปถามพี่โมก่อน
อ
อืม
เหมือนมันนวดอ่ะ
อ่ะพวงกุญแจพิตตี้นะ
อืม
อืม
อืม เออ
อือหือเพื่อนเลย
โอเค ได้คอนเทนต์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวหลับจริงอีก
เพียมโทรมา
ค่ะเออรบกวนนิดนึงน้องมิ้งบอกว่า
เขาบอกให้เขาบอกให้นวด
ที่ร้านอะคอยไอ้พวงกุญแจตุ๊กตาที่ร่วงแถวนั้นน้องหาไม่เจอ
อืม
ไม่หนูไม่รู้ความร่วงเลยลูกไป
อืม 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 อืม
ถอนหายใจออกมา
หลับ
ฮะ
หลับ
หลับหลับไป อืม อืมท้องร้องว่ะ
เงินเขาโอนมาที่ไหน ฮะ มันไม่ต้องละเลย โอโอเล่เออพี่ไม่ได้กินโอเล่มานานมาก พี่ว่า เนาะพี่ว่าจะไปซื้อไมมิ้นด้วยไอ้ตัวไมมิ้นน่ะน้องขาวๆนั่นน่ะอร่อย
อ๋อแต่หนูกินไมมิ้นติดแล้วติดเลยอะ
เนาะ
คือเลิกไม่ได้อะเลิกได้ไม่อยากกิน
หอมอร่อย เออนี่ผ้าห่มไอฉีอี้ดูดิเป็นอันนี้
โหอยากได้กลับบ้าน
เออบอกพี่เขาเลย
เขาจะให้
พี่ขาเนี่ยค่ะเด็กๆชอบเยอะค่ะ
ไปแบบที่ระลึกอะเหรอ
พี่ป๊อปคะอะไรเงี้ย แต่มันติดอ้าฉีอี้เหรอ
อืม
มันก็จะมีโลโก้
อืม
เหมือนเราไปอะไรนะของ พันทิปอะ ชอบให้ตุ๊กตาพวกนั้น
อืม ไม่ไหวเนาะ ไม่ไหว
เนี่ย Wi-Fi เขารหัสเบลเริ่มเทิม
ดูไหม หลับเฉยๆมันก็มีคนดูอยู่ก็ให้เขาดูไป
อืม
อืม
อืม เอา
อืม อืม จงชุมเดมจะไม่ไม่รวบข้าวไม่ชวงไม่จงไม่จงมันมา
ชุดเมื่อวานแบรนด์มีอ่ะอุ้ยแบบสีขาวเต็มเลยอะคอม
ตุ ตุปัก
ขาวหมดเลย
จมจมจงไปวงจงใช้ไม่เป็นหนึ่งมุงมากำมวลน้ำมา
ไม่ เอ้ยขอขอลองท่อนแรกใหม่
คอ
ท่อนท่อนท่อนแรกก่อนท่อนแรกใหม่
ฮะ จงทงไม่
แต่มันบาง
นม
แบรนด์มันโท
รวบไข่ไม่ฟงมันดกเอ๊ะอ่า
เขาแบบไม่ โชว์อะมันเป็น เหมือนเปิดคอม
จง
ส่งปงกระตรงถึงถึง
ก็ถ่ายรูปกัน
ส่งม
แต่ขอังแบรนด์ไอ้เจนสุดาแฟชั่นโชว์
นจะส่งตรง
อืม
ไปกระปงจริงใจ
โรงแรมสวยเลยอะตรงที่ทำเนี่ย
เขาอยู่นานมากเลยเขาขายขายแบบ
หลับ
ล้อหลังเหรอ
แล้วก็ท่อนสองส่งปงแล้วก็จึงจึงของแล้วก็ปังจึงจงแล้วก็ปงจริงใจ
แบรนด์ไทย แต่ก็
แล้วก็พี่ก็หลับแล้วยูโรก็ต่อ
ว่าเจนสุดา
สมจอยไปสมจมจอยสแกนเน้นตามไม่ก็ทำไมอ่ะ
ที่ ไม่
อันนี้มีความดูแบบ
อันนี้มึงมั่วแล้ว
เซ็กซี่
ไม่มันมีคนเขาสอน
ทั่วไปใส่ได้
เจนสุดามีความแบบ
ผมมา ใน TikTok
ฟุ้งอ่ะ
เป็น
แล้วก็ยาว
ภาษา
อืม
ๆเมื่อวานก็ใส่แบบนี้
ใส่ยาก
อืม เมื่อวานเหมาะกับใส่ไปทะเล
โคตรมั่ว
อยากทำชุดออก
ขอบคุณใจสีส้มครับ
ทำชุด
อืม
กำลังกาย
ก็เหมือนของแก้วป่ะแก้วก็ชุดออกกำลังกายใช่ไหมที่ทำ
หนูว่า
คนรักคนลุกครับเว้ย
ไม่ ว่า
พี่แบงค์อาทิตย์ขอชนจอ
เสื้อยังไม่เป็นเลย หมายถึงว่า
อ๋อตัวเจ้าของแบรนด์ด้วยใช่ไหมเออบางคนที่ทำนี่คือต้องการใส่ไปด้วยในตัวนะของตัว
ผมไม่ได้เป็นเพื่อน
ใช่
เองสไตล์ตัวเอง
ผมไม่ได้เป็นเพื่อน
เราก็ลองใส่สิ เดี๋ยวก็อาจจะติดก็ได้
ง่วงนอนไหมทุกคน
ไว้ก่อนดีกว่า
เข้มมาสวีบอกว่าเตะบอล งานค่อยทำโอเค
อืมไปไปเลย
จะเสร็จแล้ว ไฟน้ำค้างไม่สนุกทุกตอนค่ะ อ๋อสนุก อ่านเพิ่มมาเฉยๆถ่ายละครเรื่องอะไร ไม่ได้ถ่ายนะตอนเนี้ย ไฟน้ำค้างชอบมุกดาค่ะอืม อย่าแกล้งน้องมุกดานะ สวัสดี อันยองอันยองค่ะ เมื่อไหร่จะรักพับพาไม่รู้ครับ พี่แบงค์บอก ให้กดไปหาหน่อย กดไปหาได้ไงผมไม่ได้เป็นเฟนเขาผมไม่เจอ
คือทำอะไรไลฟ์อยู่เหรอ
จมชงไปจงรวบไข่ไม่จงงมงว่ากระปงน้ำหมาย
อะไรเหรอ
ไม่รู้จักเพลงนี้เหรอลูก
ถามว่าไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์อยู่ครับคนสวย ถ่ายงานอะไร งานอะไร พี่ยูทำอะไรยูทำอะไรนอนครับ งีบ อยากให้อาทิตย์หนึ่งมีแค่วันจันทร์กับวันอังคาร ปกติมีแต่คนอยากให้วันเสาร์กับวันอาทิตย์ ชินเจ้า อยากให้พี่เว่าอีสาน เสร็จงานตอนไหน ประมาณสี่โมงครึ่ง ครับ แหล่งใต้ไม้ อยากดูมุก พี่ว่านิ้วพี่หอมมากเหรอวะ ฮะ
ไอ้พูดจาเพราะๆดิโอ้โหให้ดมว่ามันเป็นกลิ่นสแตนเลสอะไรอย่างงี้
โอเค
เจาะอย่างเงี้ย
อืม โอเค ให้เป็นแกล้งน้องใช่ ขอบคุณจากหัวใจสีส้ม มีแต่ ยู บี แล้วเคไปไหน เคไม่ได้เล่นละครเรื่องนี้ครับไปเตะบอลไหมวันนี้ ถ้าจะไปมุกอยู่ในมุกอยู่นี่แหละครับ คุณพีมพี่เบนน่ารักจัง น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีโบยโบย ขอดูมุกหน่อยโอ้ยไม่ ไป ถ่ายเขาเองนะครับ อายุจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเห็นหน้าน้องมุกดา เอ้า เขาเพิ่งลงอินสตาแกรมไปไง ยูโรสวยจัง ขอบคุณค่ะ แต่งวันไหน กินข้าวยังแก อ๋อ พอดีผมกิน อะไรนะ ทีบิสกัตครับ พอดีผมแบบดื่มแบบทีบิสกัต
รสชาติเป็นไง
รสชาติเปรี้ยวๆปลาแรมปลาแรม ยูโรจิ้มแก้ม ขอบคุณไอศกรีม คืออย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมให้ มุกดา สั่งให้นะครับ มุกดาก็เลยบอกว่า ทีบิสกัส พี่เบนกินอะไร มัทฉะ สบายดีสบายดีจ้า นิวพาซ่าพี่โรพี่มุกดาสนุกมากครับ วันนี้แว้นมาปะไม่ได้แว้น ไปหามินชิก่อนค่ะ ตอนดึกดึกไลฟ์ไหมอืม <sighs> เมียนมาค่ะอืม ห้ายูโร I'm your fan โอ้อ่านไม่ออกเลย เหนื่อยไหมหรือง่วงง่วงครับ ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับ อยากเห็นยูโรทำ YouTube collab กับยูทูบเบอร์คนอื่น ผมพูดไม่เก่งครับ มีติดต่อมาแต่ผมไม่กล้าไปนะครับ อ่านไม่ออกก็บอกเขาเหรอ เอาก็อ่านไม่ออกไหม งานไม่ต้องทำละ อืม อุ๊ย
ครับจงจะไปเป็นกัน
พูดไม่ค่อยเก่งอะไร ชอบคุณเบนนายกุหลาบนี้
ทำไมไม่ได้กุหลาบ
อืม อยากเห็นพี่ยูถ่ายทีทีกับพี่การ ขอบคุณสายรัดข้อมือนะครับ ห้ายูโรโยโซกวัปโป กวัปโป
ใช่เหรอ
เออ เรื่องนี้ถ่ายไปออนไปเหรอคะ ใช่เหรอ ถ่ายเสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่
เราขาขาตั้งไปหรือว่าพี่แจ็ค
ได้เลย
นี่
อันนี้แปลว่าอะไรเนี่ย
ได้ไหมพี่แก้ม
แปลว่าอะไร
ใบ
อะไร from ฟิลิปปินส์
ไม่ไม่เนี่ย
shoot shoot out
แปลว่าอะไร ไม่รู้
I don't know what that is mean
เออ
น่าจะ ทักทายจากฟิลิปปินส์
อื
เออ ไม่รู้
ม เป็นชั้นๆเลย เอาผ้าพันคอปิดไว้ เป็นลูกเสือไง
มาเลยค่ะพร้อม
สวัสดีค่ะคนสวย อู้ ว้าว
ว้าวไปเลย
สภาพคืออ่อมค่ะ แต่ว่าก็ทำเป็นแอปแอร์สู้ชีวิตนิดนึง มาค่ะพร้อม
อืม
ใครเป็นใครยังไงนะคะ
ใครเป็นใครเขาเขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
เราสองท่านก่อนนะพระนางก่อนไหมคะ ความนัวแซ่บของคุณ เมื่อวานก็อยู่คุณตั้มมาแล้วค่ะ หมูกินหมูกระเทย
อ่ะพี่ตั้มไปเหรอ
ไปจ้ะนางไปยินดีหนังเลย
อ๋อ อร่อยไหม
อะไรนะคะ
อร่อยไหม
อร่อย
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
อร่อยมากเลยค่ะ
อ่ะ
จริงๆไปทานกันได้ เพราะว่าจริงๆเป็นสาขาของตำกระเทยมันต้องอร่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม อืม
เอาพี่ยูโรยังไลฟ์สดแบบทำงานไปด้วยไลฟ์สดด้วยเหรอ
เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้ระหว่างรอพี่แจ็คกันแหละ
อ๋อในเรื่องทำไมดูดุดันจังเลยคะตอนแรกเกลียดเขาแล้วตอนหลังมาชอบเขางงมากเลยอ่ะ
ชอบแบบปลอม
ชอบแบบปลอมๆสร้างเรื่องหรอ
ๆอืม
อะไรเหรอคุยเรื่องอะไรกัน
พูดเรื่องละครไงไฟน้ำค้าง
ไปก่อนนะครับทุกคนอ่ะคนสวยบ๊ายบาย
เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว